ไปดูบรรยากาศที่พัทยาบ้างดีกว่าครับโอ้เห็นว่าคึกคักมากเลยนะครับช่วงเทศกาลตรุษจีนประดับบริเวณตามถนนเลียบชายหาดพัทยาเนี่ยเต็มไปด้วยแสงไฟสวยงามทีเดียวนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกระยะทางเนี่ยกว่า
ใช่ครับ
สี่สิบ เมตรนะครับเป็นการสร้างความสวยงามในช่วงเทศกาลตรุษจีนรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาแล้วก็ได้บันทึกภาพสวยๆเป็นที่ระลึกครับ เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีครับที่เห็นอยู่เป็นการประดับประดาตกแต่งติดตั้งโคมไฟสีแดงครับประดับตามถนนเลียบชายหาดพัทยา
ครับ
ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาได้บันทึกภาพถ่ายรูปกันนะครับนอกจากนี้ภายในถนนคนเดิน Walking Street พัทยาใต้เองตามสถานบันเทิงต่างๆก็ตกแต่งให้เข้าบรรยากาศของเทศกาลตรุษจีนด้วยครับ สำหรับโคมไฟสีแดงเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญที่ใช้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนทางเมืองพัทยาเองครับมีแนวคิดที่จะนำมาติดตั้งเพื่อสร้างสีสันและก็ความสวยงามให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเที่ยวแล้วก็อาจจะเป็นนักท่องเที่ยวที่สัญจรผ่านไปมาตามถนนนะครับเนื่องจากว่าใกล้ช่วงเทศกาลตรุษจีนหรือวันปีใหม่ของชาวจีนที่จะมาถึงในวันวันสองวันนี้แล้วนะครับช่วงนี้นะฮะก็สามารถดึงดูดความสนใจให้กับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีนะครับนักท่องเที่ยวหลายครอบครัวด้วยกันหลายคนครับพอมาจุดนี้นี่ต้องแวะถ่ายรูปกันฮะบางท่านเนี่ยขับรถมาจอดแวะลงถ่ายรูป
ครับ ใช่ครับ
หนึ่งในนั้นเนี่ยผมเอง
อา
อพอดีเมื่อสัปดาห์ก่อนผมผ่านไปครับเห็นจุดนี้พอดี
ครับ